สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เซ็นทรัล เฟสติวัล อีสวิวล์ นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินซานตาเฟ่นะฮะ ก็เป็นร้านสเต็กนะฮะ เมนูที่เป็นไฮไลท์เป็น signature นะฮะ ก็คือสเต็กหมูโคโรบุตะนะฮะ ที่มาแล้วต้องสั่งนะครับ ข้างบนก็เป็นลานวิ่งนะฮะ ข้างล่างก็มีร้านค้ามากมายนะฮะ เขาก็มีรถไฟให้บริการที่ชั้น 2 นะฮะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากนั่งรถไฟนะฮะ ก็ต้องช้อปปิ้งให้ครบ 500 บาทนะฮะ ตามใบเสร็จก็จะได้นั่งรถไฟแบบนี้นะครับ ก็มีพ่อแม่พาน้องๆมานั่งรถไฟกันเยอะเลยนะครับ ขอพาเพื่อนๆมาดูเมนูกันก่อนเลยนะฮะ เปิดมาก็จะเจอสเต็กหมูโคโรบุตะนะฮะ ซึ่งเป็นเมนูที่มาแล้วต้องสั่งนะฮะ แบบให้เลือกก็มีนะฮะ ก็มีทั้งหมูทั้งไก่นะฮะ ทั้งปลานะครับ รวมถึงเครื่องเคียงต่างๆนะฮะ แล้วก็ซอสนะครับ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะฮะ ก็สามารถเลือกระดับความสุกได้นะฮะ ก็มีทั้งสุกปานกลางแล้วก็สุกมากนะครับ อันนี้เป็นสเต็กไก่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นสเต็กปลานะครับ ก็มีทั้งปลาแซลมอนนะฮะ แล้วก็ปลาดอลลี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้นะฮะ ก็มีทั้งสปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับ แล้วก็สปาเกตตี้หน้าต่างๆมากมายเลยนะครับ เมนูข้าวเขาก็มีนะครับ อันนี้เป็นเมนูออเดิร์ฟนะฮะ หรือว่าเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเมนูซุปนะฮะ ก็มีทั้งซุปเห็ด ซุปผักโขม ซุปแฮมชีสนะครับ อันนี้เป็นเมนูกระทะร้อนนะครับ อันนี้เป็นเมนูพิเศษต้อนรับฤดูร้อนนะครับ นี่ก็เป็นเมนู welcome drink นะฮะ เป็น welcome drink ช็อตสตรอเบอรี่นะฮะ ก็สำหรับ welcome drink นะฮะ ก็จะได้สำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะฮะ ก็จะได้ welcome drink นะฮะ ดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนทานข้าวนะครับ
เป็นไข่ซุปเห็ด
อร่อยดีนะฮะ อันนี้เป็นซุปเห็ดนะครับ เมนูแรกของเรานะครับ
อันนี้เป็นสเต็กไก่และไส้กรอกโคโรบุตะนะฮะ ราคา 149 บาทนะครับ
อันนี้คือสเต็กสันคอโคโรบุตะ หมักพริกไทยดำราคา 149 บาทนะครับ
นี่เป็นสเต็กสันคอหมูและ toast แฮมฮาวายราคา 179 บาทนะครับ
ครับก็โอเคครับสำหรับร้านซานตาเฟ่นะฮะก็เป็นร้านสเต็กนะฮะ เสิร์ฟความสุขทุกสถานีนะฮะ เมนู signature ก็คือสเต็กหมูโคโรบุตะนะฮะที่มาแล้วต้องสั่งนะครับต้องขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ